สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 206 ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 22 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชม 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลังยัน4ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ มีต่อโค้ดนะคะพี่ๆ300 บาท อุ้ยโทษทีค่ะ 200 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ ปี 2519 นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญนพเก้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่ 6 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นฉลุหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 ค่ะ ลาภผลภูลทวีนะคะ ฉลุหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่7จ้ะต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8สมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ จ้ะต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ รายการที่9จ้ะต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นเบี้ยแก้เชือกถักเก่านะคะพี่ค่ะ จ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระนาคปรกค่ะ ท่านเจ้าคุณนรัตนราชมานิตนะคะ ปี2514ค่ะ พระนาคปรกท่านเจ้าคุณนอนะคะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นพระปิดตา พิมพ์เสียนแหลมสองหน้านะคะ พระปิดตาพิมพ์เสียนแหลมสองหน้าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ ปี2484ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือรายการที่15จ้ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16เป็นพระขุนแผน ไข่ผ่านะคะรุ่นพลายสยามค่ะ หลังปั๊มหมึกนะคะพี่ขายัน5ค่ะ ของหลวงพ่อศิลป์นะคะ พระขุนแผนไข่ผ่าค่ะ หลังยัน5จ้ะ หลวงพ่อศิลป์นะคะพี่ขา จ้ะต่อไปรายการที่17ค่ะ17เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ปี2528ค่ะพี่ขารายการที่17ค่ะ เสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ จ้ะต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19เป็นพระลือหน้ามงคลนะคะ พระเนื้อดินค่ะพระลือค่ะ200 บาทเช่นกันค่ะ1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายค่ะรายการที่20นะคะ พระพุทธชินราชค่ะ จ้ะ200 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆจะครบแล้วทั้ง20รายการนะคะถ้าพี่ๆชอบหรือว่าสนใจรายการไหนสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับเย็นวันเสาร์นี้สวัสดีค่ะ